ผมชื่อเติ้ลนะครับ เรียกน้องเติ้ลก็ได้ครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็บรรณาธิการบริหารสื่อออนไลน์ชื่อ SpaceTH นะครับ ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอวกาศนะครับ ทีนี้ เพื่อให้เป็น context เนาะเติ้ลก็อยากเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของการทำ SpaceTH คืออะไรนะครับเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของอวกาศ หรือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเราก็จะมีภาพจำที่เอ่อจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันวิชาการมากๆ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นหน่วยงานรัฐนะฮะ เช่นท้องฟ้าจำลองอะไรเงี้ยครับ หรือว่าอพวช ต้องมีสสวท สวทช คือก็จะเป็นอะไรแบบนี้ไปหมดนะครับ ซึ่งเอ่อเราเองก็รู้สึกว่าโอเคมันมันก็ดีแหละที่มันจะมีตัวโครงสร้างพวกนี้อยู่ในสังคม ซึ่งจริงๆก็ถ้าถ้าตั้งคำถามแบบครูภาคินก็คือจะต้องย้อนกลับไปเนาะว่าอะไรคือเหตุผลที่มันมีหน่วยงานพวกนี้ก่อตั้งขึ้นมา มันเกี่ยวข้องกับการที่รัฐอยากจะสนับสนุนโครงสร้างทางวิทยาศาสตร์ยังไงก็แล้วแต่โอเคอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าสิ่งที่ต้นรู้สึกได้ครับก็คือโครงสร้างพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ support ตัวกระบวนการเรียนรู้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าจากที่เราฟังกันมาเนี่ยทุกท่านพูดตรงกันเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งใดก็ตามถ้ามันไม่ได้ relate กับเราหรือว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปนั่งแบบคุ้ยทรายดูหรือถ้าเราไม่ได้ไปดูดาวหรือถ้าเราไม่ได้ตั้งคำถามอะไรด้วยตัวเองจริงๆเนี่ยเราจะไม่มีทางเข้าใจมันจริงๆหรอกนะครับต้นก็เลยตั้งใจว่าโอเคเราอยากทำสื่ออวกาศที่มันเป็นของประชาชนคือเป็น citizen ขึ้นมา ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ใหม่มากซึ่งต้นก็ต้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้ใหม่ขนาดนี้ทั้งที่จริงๆมันควรจะเกิดสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าเอ่ออย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็ไปดวงจันทร์มาตั้งแต่ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เอ่อประเทศต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีเอ่อแผนในการที่จะพัฒนาโครงการด้านวิทยาศาสตร์อะไรของตัวเองแต่เราต้นรู้สึกว่าเราเริ่มช้ามากโอเคไม่เป็นไรเราเริ่มช้ากว่าแต่เราเราเริ่มก่อนก็เลยได้ทำสื่อออนไลน์เอ่อ SpaceTH ขึ้นมานะครับทีนี้วิธีการของเราเนี่ยมันก็ ต้นว่ามันแตกต่างจากตัวหนังสือเรียนหรือว่าแตกต่างจากกระบวนการเล่าเอ่อที่ที่มันเป็นออกมาโดยสวทช สสวทอะไรทั้งหมดนะฮะเพราะว่าเราพยายามที่จะพูดถึงเอ่อ พูดถึงมันในในมุมที่ว่าเอ้ยทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้นะครับอย่างเช่นในตอนแรกๆเนี่ยเราออกมาเนาะตอนนั้นเอ่อเรายังอยู่ในยุคของคสชนะแล้วก็ทำคอนเทนต์สนุกๆขึ้นมาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าในอวกาศเนี่ยเลือกตั้งได้นะแต่ตอนนี้ประเทศเรายังเลือกตั้งไม่ได้ อ่านะครับหรือว่าเวลาที่มันมีประเด็นทางสังคมอะไรก็เราก็จะหยิบยกขึ้นมาเช่นมีข่าวประเด็นเรื่องนี้เฮ้ยเรามาพูดในมุมของอวกาศนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับ signature ของ SpaceTH ในช่วงนั้นนะครับทีนี้พอทำมาได้สักพักเนาะอย่างตัวต้นเองเนี่ยทำมาได้ประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นปีที่หกแล้วตอนเริ่มทำเนี่ยก็อยู่ในวัยมัธยมเนาะซึ่งพอทำไปเรื่อยๆเราก็โตรู้สึกเติบโตมากขึ้นเราก็ได้ไปจับประเด็นอะไรต่างๆที่มันที่มันมีความซับซ้อนขึ้นนะจากสิ่งที่มันเอ่อ เริ่มมีเป็นรูปธรรมแล้วก็พยายามมาแตะสิ่งที่มันเป็นนามธรรมมากขึ้น เช่นปรัชญาสังคมวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับ ทุกวันนี้ถ้าเห็นก็คือจะมีสื่อวิทยาศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วก็เอาวิธีการแบบที่ที่เราใช้เมื่อก่อนสมัย ห้าหก ปีที่แล้ว ที่เอาเรื่องวิทยาศาสตร์มาโยงกับสังคมบ้างมาโยงกับข่าวต่างๆบ้างเนี่ยก็ก็ทำขึ้นมาปกตินะทีนี้เราเราเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกว่าเออเราได้ได้สร้าง ความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วเพราะว่าคืออย่างน้อยเราทำให้คนคิดอะ คนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำได้ด้วยเหรอทำไมถึงได้เอาข่าวนี้มาโยงกับข่าวนี้แล้วพูดถึงประเด็นนี้ได้ แต่เรารู้สึกว่า นั่นแหละทำไมทำไมมันจะทำไม่ได้นะครับ ทีนี้ มีเรื่องสนุกสนุกอยากเล่าให้ฟังครับ ก็คือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ทีมเติ้ลเนี่ยก็ได้ได้รับเชิญนะครับจากงาน งานนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับ เดือนที่แล้วเป็น เดือนวิทยาศาสตร์เนาะของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้เชิญไปจัดบูธนะครับที่สวนเบญนะครับ ทีนี้ในทีมก็คุยกันนะครับ บอกว่าเอ้ยพี่เติ้ลเนี่ยเขาเชิญเราไปจัดบูธนะเราทำอะไรดีแล้วก็น้องในทีมก็ถามว่าเอ้ยพี่พี่เติ้ลพี่มีวางงบเอาไว้เท่าไหร่ดีอ่าเติ้ลเองก็บอกว่าเอาเอาสัก ห้าพันละกันอ่าห้าพันทำอะไรได้บ้าง คุยกันไปคุยกันมาอืมเราไม่สามารถหาวิธีที่จะใช้เงิน ห้าพัน ได้อย่างคุ้มค่าเลยอ่ะคือแค่ไปปริ้นเอ่อไปปริ้นแผ่นป้ายนะครับ ก็โห สองพัน สามพัน แล้วต้องไปปริ้น roll up ต้องไปโหจัดอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็เลยคุยกันว่าเออจริงๆแล้วเงิน ห้าพัน เนี่ยเราเอาไปแจกก็ได้นะ ก็กลายเป็นว่า บูธของเราไม่มีอะไรเลยนะมีเก้าอี้ตั้งอยู่ แล้วก็ มีเขียนเอาไว้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยห้าโมงจะมีแจกเงินนะสรุปก็คือเราแจกเงินคนละหนึ่งร้อยบาทให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ทีนี้ปัญหาเกิดแล้วครับ ปัญหาเกิดแน่นอน เพราะว่า มันไม่มีใครเคยทำสิ่งนี้มาก่อน ก็เป็นเรื่องใหญ่ครับ ก็ต้องไปดูระเบียบนะฮะทางทีมผู้จัดก็ต้องโหวุ่นวายเลยบอกว่าเจ้านี้มามาขายเสื้อโอเคขายเสื้อ เจ้านี้มาบอกว่ามา เล่นเกมตอบคำถามให้ความรู้นะครับเจ้านี้มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆ มีจัดเสวนา แต่ Space ที เอช บอกมาแจกเงิน มันไม่เคยมีใคร คิดสิ่งนี้มาก่อนครับ แล้วแน่นอนครับ default ของการที่ไม่เคยมีใครทำสิ่งนี้มาก่อน ทายออกไหมครับว่าคืออะไร ทำไม่ได้ครับน้อง เพราะไม่มีใครเคยทำ เรา imply ไปแล้วว่า เอ้ย ถ้าไม่มีใครเคยทำแปลว่าไม่ได้นะครับ ทีนี้ไอ้กระบวนการคิดที่มาที่ไปของการแจกเงินเนี่ย มันมีมันมีที่มาของมันอยู่ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราบอกว่า เอ้ย แจกเงิน มันเป็นเพราะว่าที่ต้นเล่าไปเมื่อกี้นะครับ ว่า เอ้ย เราไปปริ้นอันนี้ก็ราคาเท่านี้ละ แล้วเราก็อยากลองทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำนะครับ สุดท้ายวันนั้นก็ ก็ดื้อกันไปดื้อกันมาโอเค ก็ได้แจกเงินในที่สุดนะครับ ทุกคนก็กลับบ้านไปนะครับ มีความสุขนะครับ มาเหมือนมาฟรีเลยเนาะ นั่งรถไฟฟ้ามาขาขามาห้าสิบบาท ขากลับห้าสิบบาท วันนี้มาได้กำไรนะครับ เราให้ความรู้คนเยอะแล้วเนาะ เราก็อยากให้เงินบ้างนะครับ ซึ่งโอเคก็มีคนก็มีคนบอกว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการแจกสิ่งที่มีมูลค่ามันเป็นการชี้นำทางการค้านะครับเอาแล้วบูธนั้นแจกความรู้ไม่มีมูลค่าเหรอเออ ความรู้ก็เป็นสิ่งที่มีค่านี่ก็เป็นการแจกการให้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องสนุกสนุกครับที่ยกขึ้นมาเล่าให้ฟังเพราะต้นรู้สึกว่า สังคมเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นกับดักของการ ของการเข้าถึงความรู้และความจริงอยู่นะฮะเดี๋ยวต้นอาจจะเล่าให้ฟังทีหลังว่าทำไมต้นถึงได้พูดว่าความรู้และความจริงมันต่างกันยังไงนะครับแต่ไอ้กับดักที่ว่านั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ต้นได้ถามวิทยากรทั้งสองท่านไปเมื่อเมื่อต้นทอกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับ ignorance หรือว่าความไม่รู้และ fear ความกลัวได้อย่างไรนะครับย้อนกลับไปที่ตอนแจกเงินเนาะมันมีเรื่องของความ ignorance อยู่ความ ignorance เนี่ยมันคือการที่เอ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการกับสิ่งนี้ยังไงเราต้องเราต้องดีลกับปัญหานี้ยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่อยู่นอกตำราไม่อยู่ในกฎไม่อยู่ในระเบียบอะไรทั้งสิ้น อันที่สองก็คือ fear เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเรายอมให้น้องมันมาแจกเงินในงานมันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีดราม่าหรือเปล่าจะมีคนเอาไปเขียนด่าหรือเปล่าหรือมันจะไปผิดกฎข้อบังคับอะไรที่เราอาจจะไม่เคยเห็นก่อนหรือเปล่านะฮะอันนี้คือ ignorance and fear นะครับ มีนักคิดคนหนึ่งที่เขียนหนังสือเล่มหนึ่งดีมากนะครับชื่อว่าคุณคาร์ลเซแกนนะครับเขาเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Science is a candle in the dark นะครับ Science is a candle in the dark คือเขาเปรียบเทียบว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยหรือว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคือเครื่องมือในการที่จะเป็นแสงเทียนให้เราในในความมืดมิดนะครับ ทีนี้หนังสือเล่มเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุปสรรคที่เป็น ตัวการที่ทำให้มนุษย์ไม่อยากที่จะสงสัยใคร่รู้เลยเนี่ยก็คือนั่นแหละความโง่เขลานะฮะ ignorance นะครับ ทีนี้ต้นก็เลยค่อนข้างสนใจกระบวนการในการต่อสู้กับความโง่เขลานี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็มาค้นพบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วกระบวนการหนึ่งที่มันสามารถเอามาเล่นได้เลยเนี่ยก็คือการทำสิ่งที่ อย่างที่ทั้งสี่ท่านได้พูดกันไปนะฮะทำสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ ไม่เคยมีใครทำสิ่งนี้มาก่อนนะครับไม่เคยมีใครแจกเงินมาก่อน ไม่เคยมีใครเอาเรื่องราววิทยาศาสตร์ไม่เคยมีใครเอาเรื่องข่าวการเมืองมาโยงกันแล้วก็ทำเป็นเนื้อหาออกมาสนุกสนานแบบนี้ตลอด ไม่เคยมีใครคิดว่า เราเขียนบทความวิชาการทำไมเราจะใช้ คำหยาบไม่ได้อ่าเราทำสิ่งที่ทำให้คนตั้งคำถามแล้วเขาพอเขาตั้งคำถามไปเรื่อยๆเขาจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วโลกที่เขาอยู่เนี่ยมันมันมีอะไรบางอย่างกดทับเขาไม่ให้เขาตั้งคำถามนะครับแล้วอันเนี้ยก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ principle กลายเป็น Bible ของของเรามาตลอดนะฮะในในการทำงานไม่ใช่แค่กับ Space ที เอช นะฮะแต่ว่ากับ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาทำงานกับเรานะครับซึ่ง เติ้ลเองเนี่ยก็รู้สึกว่ากระบวนการนี้มันมันมีคุณค่าแล้วเราก็อยากอยาก document มันนะก็เลย เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นมาเราก็พยายามโพสต์ลง Facebook ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเพื่อไม่ได้เพื่อที่จะบอกว่าใครถูกใครผิดนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดมันเพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้ใช้กระบวนการอะไรบางอย่างในการที่จะมาจับและอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในสังคมนะครับทีนี้ เพื่อ ความรวดเร็วนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งเอ่อเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวานนี้เองนะครับมันมีข่าวใหญ่อยู่นะครับหลายคนน่าจะพอเดาออกแล้วว่ามันเอ่อมันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนนะมนุษย์ต่างดาวนะครับ มีการค้นพบนะมีการอ้างว่ามีการค้นพบนะซากเอเลี่ยนที่เม็กซิโกนะครับ ก็เกิดคำถามต่างๆมากมายครับบอกว่าเอ้ยแล้วแบบนี้มันใช่หรือเปล่าอันนี้มันแล้วจริงๆแล้ว สหรัฐหรือว่าประเทศมหาอำนาจเขากำลังปิดบังอะไรเราอยู่หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วการตั้งคำถามเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ บางคำถามมันไม่ได้เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ อันนี้เป็นคำถามที่น่ากลัวมากนะคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ เติ้ลไปให้สัมภาษณ์เติ้ลไปออกรายการทีวีต่างๆเนี่ยจะชอบมีคนถามนะครับว่าห้าสิบปีที่แล้วสหรัฐเคยส่งคนไปดวงจันทร์จริงๆหรือเปล่า ซึ่งเป็นคำถามที่เติ้ลไม่อยากตอบเพราะเติ้ลไม่ได้เห็นความอยากรู้จริงๆมันเป็นคำถามที่เหมือนกับถูกสอนมาว่าให้ถามเราเห็นคนอื่นถามคำถามนี้เราก็เลยอยากถามบ้างเพราะเรามีรู้สึก belong อ่ะเรารู้สึก belong กับสังคมว่าเออสังคมบอกให้เราถามคำถามนี้ แต่คุณไม่เคยถามคำถามอื่นที่สังคมไม่ได้บอกให้สอนเลยดังนั้นเติ้ลไม่ไม่ take มันว่าเป็นคำถามแล้วเติ้ลก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบเรื่องนี้นะครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องเอเลี่ยนก็มีสิ่งที่เรียกว่า fact checking เนาะเราจะได้ยินคำนี้บ่อยช่วงหลังนะครับมี fake news ก็ต้องมี fact check นะครับ ทีเนี้ย เติ้ลน่ะอาจจะเป็นคนที่มองว่ากระบวนการ fact check เนี่ยเป็นสิ่งที่ ที่ไม่จำเป็นเลย เอองงงไหมครับว่าเออเราเอ้ยมี misinformation มีข้อมูลอะไรที่มันดูเหมือนจะผิดแต่ทำไมคุณเติ้ลบอกว่า fact check มันไม่จำเป็น เพราะเติ้ลเชื่อว่าถ้า เรามีกระบวนการทุกคนมีกระบวนการในการถามหาความจริงที่ดีแล้วเนี่ย fact check จะไม่จำเป็นเพราะ fact check เราไม่ได้คาดหวังกระบวนการเราคาดหวังแค่คนมาบอกว่าข้อมูลที่คุณได้รับมามันถูกหรือผิด แล้วมันต่างอะไรกับการที่คุณสร้าง misinformation ขึ้นมาเอง คุณไม่ได้เข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งเนี้ยทำไมมันถึงผิดทำไม โซดามะนาวมันถึงได้รักษาโรคมะเร็งไม่ได้คุณแค่แคร์แค่ว่ามันไม่ได้แต่คุณอธิบายไม่ได้ว่ามะนาวคืออะไรโซดาคืออะไรมะเร็งคืออะไรแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกระบวนการนี้นะครับอันนี้ต้นก็เลยอยากผนวกรวมทุกอย่างเนี่ยเข้ามาไว้ในสิ่งที่ต้นมองว่ามันเป็นกับดักเนาะคืออยากย้อนกลับไปที่พูดเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องของ ignorance and fear นะครับ สุดท้ายแล้ว ถ้าใครอยากที่จะได้ประเด็นจริงๆที่เติ้ลอยากจะสื่อเนี่ยนะครับเพื่อที่จะแบบว่าสรุปแล้วก็เผื่อที่จะกระตุ้นบทสนทนาต่อไปเนาะนะครับเติ้ลก็อยากชวนทุกคนตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็น ignorance แล้วก็ fear ของเรานะครับว่าไอ้กระบวนการเนี้ยมันมาขัดขวางการเรียนรู้ของเราได้อย่างไรบ้างนะครับก็อยากจะสรุปเอาไว้ประมาณนี้ครับถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวคงพูดคุยกันต่อได้ขอบคุณครับ